สวัสดีครับ ตาหลวยพาเพลินมาแล้วกับกับวันนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ โคกหนองนานะครับที่ผมก่อสร้างขึ้นกับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเองนะครับ อยู่ที่พิกัดบ้านสว่างอารมณ์ตำบลพรมสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศกันครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เย็นสบายนะครับ อาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้ายามมื้อแลงครับ อากาศเย็นสบายครับ นี่แหละครับคือ สิ่งที่ผมสิสร้างขึ้นมาเป็นแลนด์มาร์คแห่ง อำเภอโพนทอง แลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอิน แห่งใหม่ครับ ครับก็มาเบิ่งบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับนี่คือเกาะเขาอ่าอ่านี่คือทางเขาเกาะครับของแลนด์มาร์คของผมนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามเย็นครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ตาหลวยพาเพลินนะเดี๋ยวสิลืมช่องเจ้าของครับตาหลวยพาเพลินเพิ่งเกิดใหม่ครับเดี๋ยวสิ พยายามหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งครับเนี่ยเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ต้องเบิ่งบรรยากาศ โคกหนองนาของผมก่อนนะครับ ลงทุนขุดไป ล้านห้า ใน ในพื้นที่ยี่สิบ สองไร่นะครับจุดพิกัดมองนี้ครับ คาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับเป็นจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำเดี๋ยวจะทำให้ อ่าอย่างต่อเนื่องนะครับตามมาครับตามมา ครับ นี่ครับ บรรยากาศมองนี้ก็ เบิ่งเอาครับ ให้เบิ่ง เบิ่งน้ำนะครับเบิ่งน้ำนิดหน่อยนะนี่แหละครับ เย็นสบายครับไผเข้ามาในบริเวณนี้ก็ต้องโอ้สุดยอดครับ อากาศเย็น ต้นไม้อีกรออีกสักนิดนึง อ่าครับ รออีกนิดนึงรอ ให้ ปลูกต้นไม้ต้นหยังให้มันขึ้นมานะก่อนนะครับ ประมาณอีกบ่โดนครับ มองนี่สิเป็น สิเห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่นะครับ ขึ้นเทียเดียวให้เต็มพื้นที่เลยครับแล้วก็ อ่า อ่านี่ครับอ่านี่คือทางเขาแล้วก็นี่คือเป็นเกาะกลางครับ เป็นเกาะกลาง อีกอีกฝั่งหนึงก็ได้ครับ อีกฝั่งหนึ่งสิเห็นความงามของ อ่า คลองนะครับที่คดโค้งนะครับเป็นธรรมชาติออกแบบโดย อ่าเสี่ยเสมรถขุดนี่แหละครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จุดตรงนี้ ก็สิเป็น อ่าเดี๋ยวผมกำลังคิดจินตนาการอยู่ว่าผมจะเฮ็ดหยัง เดี๋ยวต้องออกแบบมาให้ครบเลยครับในในพื้นที่นะครับ รับรองว่าสวยงามแน่นอน อืมครับ นี่แหละครับ สวยงามครับเดี๋ยวมีต้นไม้ต้นหยังขึ้นมาแล้วก็สีงาม ครับสร้างความลุ่มรื่นในการที่มาท่องเที่ยวนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดยิม ขึ้นมา ให้ออกกำลังกาย ให้เยาวชนเข้ามาซ้อมมวยนะครับ ซ้อมมวยออกกำลังกายยามมื้อแลง สนับสนุนเยาวชนให้ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดกับนี่คือจุด ประสงค์ของผม นะครับ เบิ่งความสวยความงามของคลองไปก่อนครับ นี่แหละครับ สวยงามมากครับเนี่ยนี่ขนาดว่าเป็นหนาหนาฝนนะครับ เพิ่งเป็น ต้นเดือนพฤษภาครับฝนยัง ยังบ่ทันได้ตกหลายครับบ่ทันได้ตกเลยล่ะครับโดนๆตกเทียหนึ่งครับตกกระปิดกระปอยนะครับบ่เป็นหนาฝนครับ แต่ว่าน้ำของเฮายัง เต็มเลยครับเต็มสระเลยนะครับนี่ครับพายเรือ พายเรืออ้อมเกาะได้เลยครับนี่จังเดี๋ยวว่างๆจะมีการจัดกิจกรรมนะครับนี่ครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปนำในตัวของ อ่า ตำบลพรมสวรรค์นะครับ เอาละครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ